โอ้โห What the fuck What the shit What the fuck เฮ้ยนี่กายนี่กาย
เปิดแกงกูเปิดแกงกู เปิดแกงกูเปิดแกงกู
เปิดแกงกู Hey, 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 hey,
Yeah,
yeah, yeah,
yeah, yeah.
Holy shit, holy man,
Holy shit, holy mo, holy fucking shit, man, holy mo, holy fuck, oh bitch, man. Holy mo, holy fucking shit, man, holy god, holy motherfucking real bitch, mo, fucking bitch, fucking yo, mo, man, they yahoo, see, got shit, holy.
เออเขามีบ็อกเซอร์เขาออกมาจากกางเกงด้วย
เชื่อชื่อว่าชื่อว่าชื่ออะไรเฮ้ย
โอเคทุกคนพวกเราพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมหรือยัง
เอ๊ะเฮ้ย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 
ตั้งลำโพงกัน
เอ๊ะเอ๊ะ
ตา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 ตังตาดังตาดังตาดังตัง
เจ๊ เย้เย้เย้
เจ๊งโกงเกตังโฮตังบีตังโกงไปนั่งบูจิงกังบีตังบงตังเกมาตังมงมาตังเนกุงชิงนางตังโนต้องนางกูเกดาบูเกดาเบเตบาดาเบชิโกสินาโกซานาเซมิสามาโกโอจิโค
เอ้ย stop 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 เฮ้ย
มาโดรา
เฮ้ยเฮ้ย stop stop เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อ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 
น่ะ
อย่าให้เสียชื่อแลนเขียวเว้ย
ครับเปิดกับมิสเตอร์เดิร์ดด้วยน่ะ โอเค สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เอาอีกทีขอดังๆนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
โอเคครับ วันนี้ผมแมกกะโรนีจะมาเป็นหัวหน้าหมู่คณะนักเรียนทั้งหมด
กูกูมาดูเด็กอนุบาลว่าซ่านกูมาดูเด็กอนุบาล
เชียร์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 
เขาเป็นคนจีนน่ะเขาไม่ได้ฟังภาษาไทยน่ะ
เออกู是觉得有起码
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
我我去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 
我去มาชมาชมาชีมาโทมาชีนาก็ชามาช่วยอ่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบบอกไว้ก่อน
เฮ้ยชีแกไหม
You see again, you see again, you see again.
นอนเสร็จแล้วปะ
พร้อมแล้วค่ะ
ใช่
Why why you why I why I why ที่รัก I why I why
ตู ตูตูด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 ู
ที่รักมึงรู้นะรู้ไอ้ควาย
นี่กูคนนี้ไอ้ควาย
มึงอะทำไม
ดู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 
ไอ้ป๋อง
โอ้หนุ่มน้องเมทองควันชังพี่นาขอสั่งวันละกักวันละแหวนละวันละกัก
ละแวงวันละแวงวันละกักวันละแวงวันละกักวันละแวง
โอ้โหเชี่ยพร้อมเพียงพร้อมเพียงอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปยอมดิเขา
เราโนพร้อมเพียงเราโนพร้อมเพียง
เขาพร้อมเพียงอ่ะ
โอเค วันนี้พวกเราทีม
เฮ้ยชิวชอบว่าชิวชอบชิว
เขาพร้อมเพียงอ่ะ
ทั้งหมดห้าคนครับพี่
เราเราเราเอ่อวันร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบพร้อมกันร้อยสี่สิบพร้อมกันโอเคไหม
สิบแดน
แย่แดนร้อยสี่สิบอ่ะ อีโมชั่นร้อยสี่สิบเนี่ยดัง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 
ชื่อกระปูฮะ
เราแบบดัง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 
วันนี้พวกเราทีมเล็กเกาะเล็กเกาะทีมคิมิโนโตะทีมจะมาเด่นให้พี่เขาดูดูดูนะครับ
มันเหมือนเด็กปัญญาอ่อนจังหวะฟังดูเหมือนเด็กปัญญาอ่อนจังหวะ
ฟังมันเด็กปัญญาอ่อนเยอะกัน
ดองดอง
ที่สนใจคนไหนก็ลองเลือก
มาเจอเราจะมาเจอเรา
สนใจคนไหนก็จับจองกันได้เลย
รักเราแป๊บจ้า
เลือกคนไหนสนใจคนไหนชี้เอาชี้เอาเลยค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสวัสดีพี่ทุกคนนะครับข้างหน้าพร้อมไหมพวกเราพร้อมไหมขอพร้อมกันพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
เมื่อไรมันจะชอบนี่นะมันนานเหลือเกินนะ
อะไรมันจะจบเนี่ยแล้วเราจะเต้นตอนไหน
no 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 เอาเพลงเดียวกับมันเลยเอาเพลงเดียวกับมันเลย
เพลงเดียวกันมาเลย
เอาเป็นสองสองร้อยสามเก้าร้อยสามเก้าร้อยสามเก้าทุกคนพร้อมนะ ทุกคนพร้อม
ดองด้วยดองด้วยดองด้วยนะ
เดี๋ยวให้นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพพี่ๆเขาก่อนนะใช่ไหม
ทุกคนพร้อมนะ ทุกคนพร้อมนะ
สวัสดีครับ
ไหนให้พี่เขา
ทุกคนต้องพร้อมนะ ทุกคนต้องพร้อมนะ ทุกคนก็พร้อมนะ
เฮ้
สแตนพร้อมไรพร้อมสแตนพร้อมไรพร้อมเรียกร้อยสามเก้าเรียกร้อยสามเก้า
ซ้อมแล้ว
ร้อยสามเก้าร้อยสามเก้า
โอเค
ซ้อมแล้วครับ
เอาตามคาละคาตะคาเลย
ไปเฮ้ยร้อยสามเก้าร้อยสามเก้า
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาไอ้เฮียคนละเพลง
พร้อมแล้วรับเลย
no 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 คนละเพลง
โอ้ fucking baseball
เยี่ยเรื่องชิวชิวอะไรกันชิวอะไรกันร้อยสามเก้า one two three go ไอ้เชี่ยเออจีกูตะไอ้จีเกกูเดเก
ดังดังดัง
เฮ้
ดัง
เอ้
ดัง
เฮ้
ดัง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 
ดังดังเฮ้ย
ลูกกูเห็นลูกกูเขาคงไม่ไม่น่าเป็นพ่อแล้วนะฮัลโหล ว่าไง
แฟนกูดิแฟนกูกูเป็นแฟนแล้วเนี่ยเฮีย
อะไรนะ
ป๊าป๊าทำอะไร
ชีมิโนโตนิตาตุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่มีอะไรเอาเขาตอนนี้เอาเด็กนะ
ดังดังดังเฮ้ย
หนู จะมาบอกผลการแข่ง
นี่แฟนกูเห็นแฟนกู
โอเคแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหม
น่าจะไม่น่าจะเอาเราเป็นแฟนเลย
โอเคโอ้โห What the fuck Holy shit Holy man fuck What the fuck Holy shit
เลยเมื่อกี้กูกรีดเลยล่ะตุ๊ตุ๊แตกเลย เราเบาไปไหมดูเขาไม่แบบดูแบบไอ้นี่เลย
ร้อยสามเก้าต่อไปร้อยสามเก้า one two three ร้อยสามเก้าเอ้ยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบไป one two three go
งัก
ดัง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 
ดัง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 
ดังดัง
ดัง ดังเอ้ย ดัง
สวยๆครับ
ดังดัง
เชิดค่ะอีดอก
ดัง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 
เฮ้เฮ้วันนี้ชิโกยิชิมาฮัลโหลคีโอชิเบฮิชิโกดีกา
What the hell?
ไปไปไปดีกว่าเฮ้เฮ้เฮ้แกงแกง
เฮ้เฮ้เฮ้
Hey, see you again.
Go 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 go
ไปแล้วไปแล้วคุณเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
เหนื่อยแล้ว
ไอ้สัตว์ คุณเหนื่อยชิบหายเลยอ่ะ
ไม่น่ามาเป็นดูไว้เลยนะพวกเราอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยซีชื่อจันเลยอ่ะ
ได้เลยอ่ะ
พี่ดาวพาไปเปลี่ยนเสื้อหน่อย
เออเฮียคนเหนื่อยเหนื่อยมากไม่เก่งขึ้นเลยนะฮัลโหลว่าไงนะไอฮีโร่
ฮัลโหลป๊าป๊า
ครับ
อยู่ไหนคะ
อยู่กาลาเขียวครับ
อืมเดี๋ยวไปหา
โอเคครับ ไม่แต่ป้าจะป้าป้าจะไปแล้วนะ
นั่นแหละ ก็แค่ไปกอดก่อนนอน
โอเคได้
หนูจะบอกว่าหนูแข่งชนะด้วย
โอเค yeah เฮ้เฮ้เฮ้ยูยูยูลงมาเฮ้อยู่ลงมาลงมา
โอเค
กูจะไปแล้วกูพอแล้วกูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
กูไม่น่าอยู่ดูไว้หรอกกูว่าสภาพเรา รู้ถึงไหนอายถึงนั่น
เฮ้ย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 แก๊งมาโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก๊งโดนเฮ้ย
แกงเดินแกงแกงเฮ้ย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 นี่แกงนี่แกง
เปิดแกงกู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 
เปิดแกงกู
เปิดแกงกูเปิดแกงกูเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
สู้มันสู้มัน สู้มัน
แกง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 นี่แกง นี่นี่แกงนี่นี่แกง เฮ้ยเฮ้ยวัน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 เฮ้ย
แกงแกงกูแกงกู
เฮ้ยเฮ้ยไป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 เฮ้ย go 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 เชี่ยกูเกือบตาย เฮ้ยมีน้ำอาหารปะวะ มีน้ำอาหารไหม
ไม่มีครับป้า
ไอซานมีน้ำอาหารปะ ไอซาน
ไม่ไม่มีครับพี่
กูตาย
ซื้อไหมเดี๋ยวไปซื้อให้
เหี้ยถ้าให้จอกกูนะกูจะเตะหน้าไอ้เหี้ย
นั่น นั่นหนูส่งจีนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้รู้ว่ามา
ครับ เฮ้ยอันนั้นหนูลินปะ หนูจะบอกว่า
ครับ
วันหนูผ่านเข้ารอบแรกแล้ว
ใช่หรอ
ใช่หนูคือไมเบสโนหนึ่งแล้วเขาแบบถามหาป้ากันอีกแล้ว
ใครอ่ะ
แต่ว่า แบบมีอะไรจะฝากบอกพ่อไหม
อ๋อ
ใช่ แต่ป้าคืออะไรอ่ะหันหันตูดมาให้ดูหน่อย
นี่ ตูด เขาเรียกว่าสไตล์มันเป็นสไตล์อ่ะสไตล์เด็กรับอ่ะ
โห แล้วมีมี่เห็นปะเนี่ย
no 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 แค่เห็นทั้งเมืองตอนนี้ก็อายชิบหายแล้วเนี่ย
แล้วทำไมเราต้องใส่แบบนี้ด้วยอ่ะ
มันเป็นแก๊ง
เค
โอเคครับเก่งมากๆ
ครับปะ เดี๋ยวหนูก็มาซ้อมแล้วก็
ครับ สู้ๆนะครับ
ครับ
อย่าว่าไปนะ
ป้าด้วย
ครับ
ไม่รู้ดิสองแก๊งปะทะอะไรกันไม่รู้
รักครับ
แก๊งหลุดแก๊งหลุดตูดกับแก๊งเด็กผี
เฮ้ยสามพี่ไปแล้วนะเว้ย
ซันเหรอ
โอเคพี่
เจอกัน
ใช่ครับ
ซันเหรอ
ใช่
เฮ้ยมีน้ำอาหารปะวะเฮ้ยใครมีน้ำอาหารไหมมึงมีน้ำอาหารไหม
ไม่มีเลยพี่
เฮ้ยใครมีน้ำอาหารไหม
ไปด้วยไปด้วยพี่มืดไปด้วย
เฮียกูจะตาย เฮ้ยมีใครมีน้ำอาหารไหมมีน้ำอาหารไหม
พี่ก็ไปกับหมอดิ
กูไม่ไปยังไงกูก็ต้องไม่ล้มเจอกันเจอกันไหม
โอเคพี่เจอกัน
Everything you know is in your mind.